งัวข่อยงัวข่อยออกมาที่แรก
โอเค ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ วันนี้ช่างตั้มไม่ขอออกเฟรมนะครับวันนี้ช่างตั้มมาติดตั้งพ่วงข้างที่จังหวัดหนองคายนะครับจังหวัดหนองคายนะฮะ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 16,000 ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับราคาอยู่ที่ 16,000 ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับติดตั้งกับ Yamaha Finn นะครับสีแดง Yamaha Finn สีแดงนะครับ เอกลักษณ์ของช่างตั้มนะครับก็จะมีผีเสื้อ3ตัวติดอยู่ที่กระเป๋าด้านหลังนะครับถ้าไม่มีผีเสื้อ3ตัวไม่ใช่พ่วงข้างช่างตั้มนะครับเดี๋ยวจะให้ดูรอบคัน สตาร์ทเครื่องเปิดไฟเลี้ยวให้ดูหน่อย นี่ฮะมีไฟหรี่ ไฟเลี้ยวให้ด้านหน้าด้านหลังอันนี้ด้านหลังนะด้านหลัง ด้านหลังด้านหน้าตอนนี้กำลังเก็บสีอยู่นะครับเก็บสีเก็บรายละเอียดอยู่นะครับประมาณนี้เลยเนาะ ก็จะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่นะครับ ย้ำเสมอว่าพ่วงข้างช่างตั้มนะครับเป็นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับไม่มีของมือสองของใหม่ทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้เป็นพ่วงข้าง VIP เบาะพิงหลังโค้งหัวเตียงนะครับลูกค้าเลือกที่จะเอาสี <coughs> ม่วงตัดชมพูนะครับม่วงตัดชมพูก็จะประมาณนี้จะออกหวานๆนะครับ จะออกสไตล์นางเอกหน่อยนะครับก็จะมีเหล็กตัว X ตัว S ตัวนี้นะครับจับกันตกด้านหน้าก็มีด้านหลังก็มีตัวนี้ก็จะมีตะกร้าเก็บของใต้หลังคาให้นะครับก็เปิดขึ้นเก็บวางลำโพงบลูทูธวางกระเป๋านักเรียนก็สามารถวางได้นะครับส่วนกระเป๋าด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับสามารถวาง อะไรก็ได้นะครับที่สามารถที่จะวางได้นะครับไปจับจ่ายตลาดนะครับก็เอากับข้าวเอาอะไรใส่ก็ได้นะครับหรือสำหรับท่านที่รักน้องหมาน้องแมวนะครับก็เอาน้องใส่ด้านหลังพาน้องไปเที่ยวได้ด้วยนะครับอากาศถ่ายเทนะครับคันนี้มาดูนะครับ ใต้เบาะผู้โดยสารนะครับก็จะมีช่องเล็กๆไว้ที่สำหรับใส่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะตรงนี้ สำหรับใส่แบตเตอรี่ติดตั้งเครื่องเสียงนะครับใต้เบาะตัวนี้ใต้เบาะคนนั่งด้านหลังนะครับก็สามารถวางลำโพงบลูทูธ ดอก 12 8 นิ้วได้สบายเลยนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกที่จะเป็นประตูเปิดแบบนี้นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับขึ้นลงสะดวกสบายก็จะประมาณนี้เลยขอโทษนะครับขอโทษนะครับก็ประมาณนี้เลยให้ดูรอบคันนะครับตัวนี้เป็นพ่วงข้าง VIP เนาะราคา 16,000 ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับเบาะพิงหลังโค้งหัวเตียงนะครับก็จะมีเบาะพิงด้านข้างให้ด้วยหล่อๆเลยหล่อๆแบบนี้มีที่ไหนช่างตั้มจัดให้นะครับส่งพร้อมติดตั้งทั่วไทยอ๋อลืมอีกอย่างหนึ่งมีกระจกมองหลังให้ด้วยเห็นไหม นี่กระจกมองหลัง ปึ๊บ ประมาณนี้เลยนะครับอยากเห็นหน้าช่างก็ดูในกระจกแล้วกันนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ Facebook TikTok YouTube หน้าเพจ Facebook นะครับพิมพ์เข้าไปเป็นภาษาไทยนะครับคำว่าพ่วงข้างช่างตั้มนะครับเจอแน่นอนนะครับ ประมาณนี้เลยบ้านอะไรนะ จังหวัดหนองคายหมู่บ้านหนองแอกใช่ไหมฮะบ้านหนองแอกครับผมบ้านหนองแอกคันนี้ลูกค้าจองคิวไว้3 เดือน ตำบลบ้านผือบ้านหนองแอก <laughs> ครับผมตำบลบ้านผือบ้านหนองแอกจังหวัดหนองคายนะครับโอเค โอเคน่ารักมากน่ารักมากนะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดนิดนิดหน่อยเดี๋ยวก็จะไป test แล้วแต่ว่า ช่างไป test รอบหนึ่งแล้วนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างตั้ม สร้างผลงานให้ดูให้ชมกันต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ